บทที่ 5 เรื่องเสียง พฤติกรรมของเสียง การสะท้อนของเสียง เมื่อคลื่นเสียงกระทบกับพื้นผิวแข็งจะสะท้อนกลับมา เช่น เสียงสะท้อนในหุบเขาหรือในห้องก้อง การหักเหของเสียงสามารถหักเหเมื่อผ่านสื่อที่มีความหนาแน่นต่างกัน เช่น ในน้ำไปได้ไกลกว่าบนบก การเลี้ยวเบนของเสียง เสียงสามารถเลี้ยวเบน หรือโค้งผ่านช่องแคบ หรือรอบมุม การรวมกันของคลื่นเสียง คลื่นเสียงสามารถรวมตัวกันสร้างการแทรกสอด เช่น การเสริมกันหรือการตัดกันของคลื่นเสียง
การได้ยินเสียง ความเข้มเสียงและระดับเสียง ความเข้มเสียงคือพลังงานของคลื่นเสียงที่กระทบต่อพื้นที่ ส่วนระดับเสียงวัดจากการรับรู้โดยหูมนุษย์ ความถี่เสียง การเปลี่ยนแปลงของความถี่เสียงส่งผลให้เราได้ยินเสียงที่มีความสูงหรือต่ำ ผลของความถี่และระดับเสียงที่มีต่อการได้ยินเสียง ความถี่สูงทำให้ได้ยินเสียงสูง และความถี่ต่ำทำให้ได้ยินเสียงต่ำ
ปรากฏการณ์อื่นๆของเสียง การได้ยินเสียงสะท้อนกลับ การได้ยินเสียงที่สะท้อนกลับ เช่น การได้ยินเสียงกลับมาหลังจากการเกิดการสะท้อน การสั่นพ้องของเสียงเมื่อเสียงที่มีความถี่ตรงกับความถี่ธรรมชาติทำให้วัตถุนั้นเกิดขึ้น การสั่นตามบีบการเกิดเสียงที่มีการแทรกสอดกันของคลื่นเสียงที่มีความถี่ใกล้เคียงกันทำให้เกิดเสียงที่เรารู้สึกว่าการสั่น หรือการกระเพื่อม ปรากฏการณ์ดอปเพลอร์ การเปลี่ยนแปลงของความถี่เสียง ที่เรารับ จากแหล่งเสียง ที่คลื่นเช่น เสียงที่สูงเมื่อแหล่งเสียงเข้ามาใกล้ ต่ำลงเมื่อคลื่นออกไป
5.4 ประโยชน์ของเสียงในด้านต่างๆ เสียงมีประโยชน์ในหลายด้าน เช่น ใช้ในการสื่อสาร การแพทย์ การศึกษา และตรวจจับต่างๆ เช่น การตรวจสอบจับระยะทางด้วยคลื่นเสียง หรือการใช้เสียงในการแยกวัตถุต่างๆ สรุป บทนี้กล่าวถึงพฤติกรรมต่างๆ ของเสียง เช่น การสะท้อน การหักเห และการเลี้ยวเบน รวมถึงวิธีการได้ยินเสียงที่เกี่ยวข้องกับความถี่ และระดับเสียง อีกทั้งยังกล่าวถึงปรากฏการณ์เสียงพิเศษ เช่น การสะท้อนกลับ และปรากฏการณ์ดอปเพลอร์ และยังพูดถึงประโยชน์ของเสียงในด้านต่างๆ ทั้งการแพทย์ การสื่อสาร และอื่นๆ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย